วัดเชตุพนในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีการวางผังที่สวยงามด้วยคูน้ำล้อมรอบและฉากหลังเป็นเทือกเขาหลวง ไม่มีเจดีย์ประธานแต่มีมณฑปหินชนวนประดิษฐานพระพุทธรูปสี่อิริยาบถขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้แต่ไกล ผนังด้านทิศเหนือของมณฑปเป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง ด้านทิศใต้เป็นพระพุทธรูปประทับนอน ด้านทิศตะวันออกเป็นพระพุทธรูปลีลา ด้านทิศตะวันตกเป็นพระพุทธรูปประทับยืน ปัจจุบันเหลือแต่พระพุทธรูปประทับยืนและพระพุทธรูปลีลา หลังมณฑปใหญ่มีมณฑปขนาดเล็กก่อด้วยอิฐย่อมุมไม้20มีร่องรอยซุ้มพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย